อาร์เนอร์ สล็อต นายใหญ่ของลิเวอร์พูลออกมากล่าวยอมรับว่า ตัวเขาตำหนิลูกทีมในช่วงเวลาพักครึ่งของเกมที่พบกับเซาแธมป์ตันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนในช่วงท้ายเวลาของครึ่งแรก ก่อนที่สล็อตจะเปลี่ยน 3 คนรวดในช่วงครึ่งหลัง และทำให้ทีมพลิกกลับมาชนะด้วยสกอร์ 3-1 จากการทำประตูของดาร์วิน นูนเยส 1 ประตู และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากจุดโทษ 2 ประตู โดยสล็อตให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลังจบเกมว่า แน่นอนว่าผมไม่ได้ชมพวกเขาในช่วงพักครึ่งแน่นอน ผมบอกคุณได้เลย บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าผมนั่งอยู่ที่บนอัฒจันทร์ ซึ่งไม่ใช่ข้างสนาม เพราะผมมีประสบการณ์เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าผมเคยโดนแบนมาก่อน เมื่อคุณดูเกมบนนั้น คุณจะรู้สึกเสมอว่า ผมอยากจะลงไปเล่นเองด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณอยู่ที่ริมเส้น มันจะดีกว่านี้แน่นอน แต่ผมไม่คิดว่าผมจะทำอะไรผิด ถ้าผมพูดในช่วงเวลาพักครึ่งกับระดับพลังงานที่ต่ำเกินไปของทีม นั่นคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง นั่นจึงทำให้พวกเราเปลี่ยนนักเตะ 3 คน เพื่อนำคุณภาพเข้ามาสู่ทีม และสร้างบางสิ่งบางอย่างในครึ่งหลัง ซึ่งจากการทำแบบนั้น 9 ใน 10 ครั้งเมื่อคุณเอาออกไป 3 คน อีก 8 คนที่เหลือก็จะรู้สึกว่า โอ้ มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมคิดได้ในช่วงพักครึ่ง เพื่อสร้างสิ่งที่แตกต่างออกไปในครึ่งหลัง